ดักแด้ในอวกาศของจีนนะสามารถฟักตัวได้ในอวกาศ ดักแด้ผีเสื้อนี้นะครับถูกบรรจุแล้วก็ผนึกเอาไว้ภายใต้อุปกรณ์การทดลองที่พัฒนาโดยทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยฉงชิ่งนะประเทศจีนนะครับ ซึ่งมันถูกส่งไปขึ้นไปสู่อวกาศเนี่ยด้วยจรวดที่ชื่อว่าไขโจ้ 11 Y8 นะตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ โดยในภาพที่ถูกเผยแพร่ออกมานี้นะครับแสดงให้เห็นผีเสื้อเนี่ยที่ฟักตัวออกมาแล้ว แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในแคปซูลที่อยู่ในอวกาศนะแล้วผีเสื้อตัวเนี้ยก็กำลังเกาะพักบนใบไม้แล้วก็กระพือปีกเนาะแสดงให้เห็นว่าในสภาวะเนี่ยไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยผีเสื้อเนี่ยสามารถที่จะฟักตัวได้ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าปกติแล้วผีเสื้อเนี่ยพอฟักตัวออกมาจากดักแด้เนี่ยปีกของพวกมันเนี่ยจะยับยุยี่ก่อนที่จะใช้แรงดันเนาะในการผลักของเหลวเนี่ยให้กระจายไปตามเส้นปีกเพื่อให้ปีกของมันเนี่ยคลี่ออกและกลายอย่างสวยงามนะฮะเพราะฉะนั้นในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยสงสัยว่าแล้วในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อของเหลวในการกลายสภาพนะของผีเสื้อเนี่ยจากดักแด้ไปเป็นผีเสื้อเนี่ยอย่างไรหรือเปล่าโดยในแคปซูลนี้นะฮะเขาก็จำลองเป็นระบบนิเวศขนาดเล็กนะให้กับผีเสื้อตัวนี้นะฮะโดยใช้พืชนะอย่างเช่นต้นพริกซึ่งสามารถผลิตออกซิเจนได้ด้วยแล้วก็เป็นแหล่งอาหารที่เป็นไปได้สำหรับผีเสื้อแล้วก็มีจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่กำจัดของเสียเพื่อรักษาองค์ประกอบของอากาศให้คงที่นะก็หมายถึงว่าเจ้าแคปซูลตัวนี้นะฮะเป็นระบบที่สามารถดูแลตนเองได้เป็นระบบนิเวศขนาดเล็กที่ไม่ต้องพึ่งพามนุษย์นะฮะแล้วก็มีผีเสื้ออาศัยอยู่ภายในนั้นโดยนะนักวิจัยเขาก็ได้กล่าวว่าความสำเร็จนี้เนาะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการนำแมลงไปบนอวกาศเท่านั้นแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวของความสำคัญที่ทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างนอกได้ในระบบนิเวศแบบปิดนะฮะก็หมายความว่าถ้าเราสามารถสร้างระบบนิเวศแบบนี้ได้สิ่งมีชีวิตอีกหลากหลายชนิดก็อาจจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในอวกาศแบบนี้เช่นเดียวกับผีเสื้อก็เป็นได้